สวัสดีครับ
ซัก ซักขนาดนี้เลยดิ
โอ้
ตั้งแต่ก่อนบ่
เฮ็ดหยังสี่เหลี่ยม เฮ็ดหยังไง
ตัดยานั่งตัดอัน <coughs> ผักขี้เหล็กให้แม่ป้านะเจ้าเมียน้ำนะ
โอ้เจ๊เอาไปลง ไล่บ่
ไม่รู้ยังไงรู้
โอ้เจ๊
ลงไปตั้งแต่ไม่รู้
ปลาขี้เหล็กอยู่ไส
โอ้อันผัก
ถ้าใจเหล็ก
ขา
ปลาขา
อยู่กันก่อนเมื่อกี้ชิมกูดี
รถไฟญี่ปุ่นนะ
ยกผ้าไปเอาก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยเลย
แล้วมาสุดก่อนแล้วก็มาเอาอยู่นี่
ผ้าไปเอาก็ได้
หืม
มาสุดก่อนแล้วก็มาเอาอยู่นี่แหละ
เจ๊
ยายสู้ว่า ยกไปก่อนเด้อยกไปก่อนเด้อ
ทำผักขาไม่หยุดกินเลย
ไม่ใช่ธุระ ยิ้มกูอยู่ว่า
อืม
อยากให้สารัฐไปบอกนี่
ไปชักคมบ่เนี่ย
ไปตัว
เจ๊
ยาวไปทางแต่ก่อนแต่
ใช้แล้วมันไปเอา
ถามมึงของก่อนไป
หืม
ทายที่เลย
ไปหน้าแล้ว
เทียบสมาคมอยู่จะไว้
เออรถมันมามากับมา
ไปทายให้
เดี๋ยวไปแล้ว
เป็นล่ามชั่วโมงแบบ
โอ้ย
ก็สิ
เอา
ล้อไถไผอันนี้ล่ะ
สู้ๆเราก็แล้วเฮ้ย
บ่อยู่เอานั่นแล้วมัน
เอาเด้
เอาหยอดหน้า
ก็แล้ว เราก็แล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
พูดแล้ว
ให้บอก
ไปด้วยกัน
เมาไว้ตัดนั่นออกเลยตัดไม่ออกเลยก็ทำไม่แดง
ธุรกิจไปว่า ไม่ต้องแก้เรียกอีหยังหรอกไม่เชื่ออยู่
อืม
แค่เรียกว่าให้เพิ่น ว่า
ท่านบอกกับปลา
ฟาร์มหมูเฮ็ดได้บ่ได้
ว่า
เออ
กับเกี่ยวอยู่
ใจบ้าน
นี่ก่อน
ไว้เกี่ยวปุ๋ยน้ำเหล้าอยู่3 ถุงหนึ่งว่าท่านคุยกัน
อืม
เอาใส่แล้วครบเขา
คุยตัว
ให้สมกินก่อนวะ
แล้วจบเลยดีบัด
เดี๋ยวอันนี้ก็ได้ที่สองอันเลยบอกเรียกกันเรื่อง เล่นกัน
ซ้ำกันมัน
ไปเล่า
ว่าอันนี้ไหม
นั่งเยี่ยมกันเลยเหรอ
เรื่องยังไงนี่
จักอัน
เรื่องเราไม่จะกัน
เรื่องเราเขาโอ้ย
มองแห้งไม่รู้เรื่องยกมือไปไหนดิ
มึงเอา
อ๋ออยู่นำกันนี่
มองไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เจ๊
เป็นอ้อยต่อซีเลยดิ
เออถูก มันมีสุเนียว
เป็นอ้อยต่อซีเลยดิ
หลังบ้านเสียเหลี่ยมครับ
ปีของหันตัด3 เทีย เบิ่งบักฮุงโดที่แรกเขาเป็นหน่วยตะปูใส่3 ดอกนั่นเลย
โอ้ วันนั้นมันมีสูตรอยู่ติเดี๋ยวนี้
ว้ายตะปูฟาดเขาเลย3 ดอก
ว่าสร้างว่า
เห็นบ่จับกากซากบ่
นี่ติ
เป็นบัดไอ้ห่วงวันนั้นก็เจอตะปู3 ดอกกันแล้ว
ของแท้เลยนะ
ดกพ่อเป็นหยัง
อ๋อต้นอิหยังอีกกันนะ
เฮ้ย
อ่ะ
นี่ไง
อัน
อันนั้นของขั้วดอก
เด้
พี่ของฟังพี่
เด้
บ่อนใส่ปุ๋ยจักเม็ดเลยนี่
บักนาวกับแม่นบ่นั่น
แม่นหมดนี่
โอ้
ต้นยุ่งจนได้หั่นงาลง
บ่ย่านงูติวะ
ไว้ปั๊มลงนี่ไม่3 ปีนี่
บ่ย่านงูเขี้ยวขอติ โอ้
ไว้ครับเลย
เสียเหลี่ยมที่ไปประชาคม ฟาร์มหมูเสี่ยอุ้มครับ
โอ้ ลูกน้องมันยากเลย
<laughs> ยัง ยาก โอ้ยรถต่ำเด้อ
จอดรถไหมว่าขวางทางจราจร
ไม่ โอ้โห เอาละ
จอดรถจังเลยมันกันทางเลย
ไม่
กันทาง
แล้วเสียจันจะไปประชาคม
นั่นเลยไปถาม
ฟาร์มหมูเสี่ยอุ้มครับเอา เพื่อนเสี่ยอุ้มที่น่ะโอ้ย
ไม่
ได้เวลาไปเดี๋ยวนี้
มันได้เวลาไปเลยโอ้ชอบยังเลย
ฮะ โอ้ตีก็ยัง
โอ้ยเฝ้าไปยังจังเลยเดิน
เออ
ตาย
โอ้ย
โอ้ยเอาเงินเห็นไปซื้อน้ำมันให้เมา เดี๋ยวที่ร้าน
ให้สี่เหลี่ยมไปฮับก็ได้ตัว ไปทำไม ไป
โอ้ยมันมีรถนะเว้ย
เออ
มันไปจอดรถเอามันไปยังบอกอุ้ม
เจ๊กแล้ว
นั่นเรียกว่าอุ้มเลยไปฮับ
อุ้ม
คุณเรายี่ร้าน กูบ่มีรถไหม
อืม
กูมีรถ มึงขี่เดี๋ยวเราเลย
เอาสี่เหลี่ยม
มีแต่คนออกแม่บอกออกคนออกเต็มมอไซค์มาทางวางแข่งกัน
อยู่ใส่แม่งกวากเลยนี่ ฮะแม่งกวากอยู่ใส่
บ่ออก
โอ้
คนออก
มีแต่คนออก
แต่ว่าคน
มีแต่คน
โอ้ย
แสงไฟก็สั่น
ครับคลิปนี้ไปสำนี้ครับคลิปหน้าจังว่ากันไหมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามใน YouTube ครับสวัสดีครับ
ถ้าแม่งกอกแจ้ง
มัน มันเก็บง่ายเด้มันบ่นั่นเด้